สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอาหารเที่ยงกัน ก็จะมีผัดผัก ผัดผักก็คือผัดถั่วลันเตาใส่กับเห็ดหอม แล้วก็หมูทอด แล้วก็ซุปมะเขือจ้ะ อันนี้หมูหมักเด้อจ้า เราก็จะใส่แป้งข้าวโพด นี่หมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้ว มันก็จะใส่แป้งข้าวโพดเข้าไปสักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทอด มันก็จะแซ่บ หมูทอดของเราก็เหลืองแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มาคั่วหัวหอมพริกกระเทียมกัน นี่เป็นมะเขือเปราะที่เราไปต้มไว้ทำซุปมะเขือนะคะ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะมาทำซุปมะเขือกันเลยจ้า นี่คือมะเขือที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย แซ่บนัว ถ้าขาดไม่เป็นซุปนะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ชิมหน่อยสิ โอเคเลย เอาต้นหอมกับผักชีที่หั่นไว้ใส่ไปเลยนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าซุปมะเขือเปราะ จากนั้นเราก็มาผัดผักกัน ที่บ้านก็เวลาผัดผักก็จะใส่หมูนิดหน่อยนะคะ จะไม่ค่อยเน้นเนื้อหมู แต่จะเน้นผักมากกว่า ผักก็จะมีถั่วลันเตา แครอท เห็ดหอม 3 อย่าง ผัดไปสักพักเราก็เหยาะด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย มาเด้อเพื่อนๆ FC มากินข้าวเที่ยงนำกัน ผัดผัก ซุปมะเขือ หมูทอด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้านขวามือ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้ทราบนะคะ